สบายดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง น้องดำคนขยันมาซอยอ้ายกับพ่อยาแนวกระเบื้องหนีตะกร้ามา
สบายดีป่าลุง
บ่ได้บ่ได้
ไผเผากะเฮ้ย
อย่าให้นะอย่าลง
ระวังงัวเองไปตอนหำตัวเด้อ
นี่เอาลงเหมือนมันโซนนี่อะไร
คน
ไปไปไป
ดูลงก่อน
ตัดภาพมาทางนี้พี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
เคยลากับน้องทราย โหนพี่น้องเอ้ยจุเพิ่นน่ะจับเทเอาโลดโอ้โห
นี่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 
ระบบใหม่พี่น้องเอ้ยของเรานะระบบ อันตราย
มันยังบ่ได้เต็ม
สบายดีพี่น้อง อันนี้มันคือเลือกเทบ่เทลงไปเท่าไรกับบ่เต็ม เนาะ บ่
ยายน้อยปสิว่า
สินะ
ยายน้อยปสิเข้ามาว่าผู้นั่นก็บ่เห็นผู้นี้ก็บ่เห็นคันไผบ่เห็นก็ต้องถามหาเด้อพี่น้อง
เอ้า มันคือบ่เต็ม
บ่เห็นไผมาก็บ่ต้องถามหาเนาะน้องโซลากับเผากล้าส่งตัวแทนมา
วันนี้มาหยังเขาเอิ้นหยังบ่
หึ
เหยื่อ
เขาเอิ้นหยัง
เหยื่อแนว
ยาแมว
ยาแนว
ยาแนว
ยาแมว
ยาแมว
ส น่ะเห็นบ่ สถามสาวจ่อยแล้วนะอยากฮู้ว่าอิหยัง
ไม่ไม่โอ้ย
บ่ได้กิน
เฮาระบอบซักนี่นะ
เอ้าแม่เฒ่าแผนกเสร็จนะเมื่อยแล้วบ่เมื่อยแล้วซั่น
นี่ เฮ็ดแบบเฮานี่เนาะ
ตะกี้เพิ่นสั่งยาวท่าไปโลดซั่นสิเสร็จเองเพิ่นว่า เมื่อยแล้วบัดนี้เราอะ
ถูลงเฮานะ อุ้ยมันคักกระโดด
เฮ้ยจอยระวังอีปีออกเด้อเฮ้ย
มีอีกบ่
ผุนฮุบ
มีอีกบ่
เฮาว่าคันมันไวปานนั้นนะเฮาว่าก้อยอีกกระปุกหนึ่งก็บ่โดนตีหรือเปล่า
มีอีกบ่
มีหั้นแหละเฮ้ย
โอ้น่ะ โอ้น่ะ
ยังทงครึ่งพุ
หมดแล้วนี่ทุกคนหมดพอตาเลย
บ่แล้วมันไวปานนั้นก็ก้อยอีกกระปุกหนึ่งก็บ่เป็นหยังตี
มันคือแห้งแล้วนี่
ไม่ดูลงไป บ่มีก้อย เอากระปุกหนึงหรือกระปุกหนึงโลดถ้าเป็นมีฮะ
บ่แล้วเอามาก้อยให้ยอด ไปเอามายอดไปเอามาก้อยให้เคยหลาน่ะแถวน่ะบ่ทันได้ทั่วซ้ำก็สิอยากเมื่อ
เอามันคือแห้งแล้วบ่ซีมพุ่นน่ะ
บ่เป็นขอนตัวซื่อ
ก็ลงทางแห้งครับ ก้อยไม้แห้ง
ก้อยไหมเออ
แห้งก้อยใหม่ได้
ก้อยไม่ได้บ่ยอดวะบ่ยอดจัดให้
ๆทุกคนเฮาสิได้เมื่ออยู่บ่นี่
น้อยยอดจัดให้โลดหิวทงกับน้ำมาให้โลด
เนาะ เอาหยังใส่ก่อนนี่
เอาผงใส่ก่อนเอาแป้งมาใส่ก่อน
บ่ใส่ลายดอก
ที่นั่นเลยมึงอ่ะ
เอาคนดู ซอยเหลือกันไปพี่น้องเอ้ยเฮาว่าอันเฮาว่าตามตรงโลด
เอาลงอีกเอาลงอีก
อันในถุงหนึงนี่มันสิลงร่องเครื่องหนึงเครื่องหนึงน่ะคือทีม
เอาลงลง
เดี๋ยวเบิ่งเฮือนเดี๋ยวเบิ่งกระเบื้องเฮือนน่ะบ่เห็น
ของเฮาบ่เป็นเฮ้ย ได้สำนีกับบุญและเนาะเฮ้ยจ่อย
โอเคแล้วบ่นี่ เพราะว่าเฮาบ่เป็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ของเฮาบ่เป็น
มันแล้วมันแล้วเออ
น้ำมันหลายปุ๊บ
นั่นแหละสาเหตุที่บ่ได้เมื่อจักเถื่อกับผสมอยู่หั่นแหละ
เอา คน
แม่เฒ่าเรามาเสร็จอีกว่ะ
โอ้ยยันแล้วมันเฮือนอยู่บ่
เนาะ
คันเปิดตัวนี้นี่
แล้วบ่อย
โอ้น้องดำตั้งหน้าตั้งตา
โอ้มัน
สิแล้วแล้วบ่ทางนั้นนะ
คือน้ำหลายโพดบ่
แล้วสิแล้วห้องแล้วได้ทางนั้นนะ ของเฮาตีท่าใหม่ไปเรื่อยๆบ่มีหม่องแล้วจักเถื่อ
ของเราสิแล้วของเฮานะสิแล้วหมด
ของเฮาสิแล้วเบิดบ่
โอ้ย
บ่ฮอด3มื้อดอกค่อยจ่อยเอ้ยจักหน่อยก็แล้วนี่
สังเกตระบบใหม่พุ่น
นั่นในห้องเด้
ไว้เอาแก้
โอ้ยในห้องโตเฮาว่าโตสิท่าเอง
อาสมุนบ่แล้วเด้
เอา มาสร้างว่าแถบ้านนี่พี่น้อง
เราเป็นไว้แล้วบ่เดี๋ยวนี้
ปานน่ะว่าในห้องน่ะเองสิท่าเองดอกเคยว่าซั่น
เออ ลองให้ภาพนั้นบ่แล้วเนาะ
โอ้ยเสียงตัดกระเบื้องดังแน่เด้อพี่น้อง สองไอ้น้อง ซอยกัน เฮ็ดแบบน้องดำหันตี้ยอด เว้นบ่เขาพาเฮ็ดแนวใดน่ะ มืออาชีพเขาพาเฮ็ด
เอา โอ้มันก็เปลืองหมดแล้วเนี่ยนี่
เออเอาเสียดน้ำระบาดนี่
กวาดมา กวาดมา
มันแล้วโพดละบ่าว
เนาะ
เออ
เจ็ดน้ำเลย
กวดน้ำอย่างนี้เฮ้ย
มันบ่มีมันมีใจ เบิ่งแล้วก็เจ็ดนะ
เดี๋ยวเสียดน้ำนี่
พูนเฮ้ยจ่อยเอ้ยเอามาท่อนแต่แจนะเฮ้ย
บ่ได้มา
เอาขนาดเฮามาน้ำล้างเฮาเฮ็ดจังได๋อีผู้ บ่ฮอดพูน
ถ้าแม่นเจ้าจ่อยท่านซ่าซุมเฮาน่ะอยากแล้วเลยได้ละบ่าวเอ้ย
ท่านแบบเฮานะเนาะ
อันนี้นางน่ะอยู่ในสี่แผ่นน่ะบ่ออกบ่เข้า
เก่าแล้ว
อยู่หมองเก่า
กลับมา
ถูมาถูพร้อมๆกันนะ
สี่แผ่นไปสี่เถื่อแล้ว
เออยัง เอาตัวกระหันลังมาพี่ตี้ดาวเอออันดำ เออระบ่าวเจ้าก็เริ่มต้นอยู่หันมาบัด
เมื่อตอนนี้แม่นเมื่อได้นี่
เออเบิด
เขาท่ามีเท่านี้
เบิดต้นนี้เฮาก็สิเมื่อคือกัน
เฮาก็สิเบิด
เฮาก็สิเฮามีเวียกไปคันนางบ่แล้วเฮาจังสิขึ้นมาซอยนางใหม่
เออ
เฮ็ดแบบทุกคนมันจังงาม
เออ บัดเจ้ายาก่อนเฮาจึงสิได้
ยังก็
บัดบ่สิ้นยาสิลอง
กระปุกนะ อยากได้กระปุกนะ
เออ ลองเรียนเบิ่ง
เจอโควต้าเฮาละห้อย
ได้อยู่แค่นี้
ผู้บางที
ฮะ
ตาเลย
มันคักกะโดนี่
มันก็เปลืองเว้เนาะตา
มันก็เปลืองแล้วน้องดำว่ามันร่องใหญ่เบ้ย
ร่องใหญ่โห
นั่นน่ะแล้วบัดเขาหองซอจอยนะเต้งให้พ่อโตเห็นร่องใหญ่ๆ นั่นน่ะแล้วเฮ้ย
เป็นอะไรกันน่ะ แล้วป้าเลยได้นี่ โควต้านะพูดนะ
ของเพิ่นเทหลาย
ตีกันแหละพี่น้องเอ้ย
น่าจะเพิ่นอยากเมื่อ
เอ้า
เออ
ว่าจังซั่น
เทหลายเลย
นี่พวกนี้เขาเฮ็ดนี่มันคักไปแล้วพี่
อันนี้นะบัดแล้ว มันแห้งนะนี่เฮาก็เอาผ้าเช็ดพี่น้อง คือแถวนี้นี่แล้วแล้วได้พี่น้อง แถวนี้นะแล้วเบิดแล้ว
ดำดำมาพี่ดำ
โคตรโหด
แล้วเบิดแล้ว
อะไรอะไร
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
มันก็ไม่เกินความสามารถของพวกเราหรอก แต่ว่ามันก็เปลืองยาแนวแหน่จักหน่อย
บ่ได้จักหน่อย
เฮ้ยจ่อยไหม เฮ้ยจ่อย ซุมเองมาเฮ็ดนะ มันเปลืองยาแนวเด้อเฮ้ย โตกันบ่อยากให้ซุมเองยาบ่
บ่ได้พี่น้อง
ฮะ
บ่ บ่ยา
บ่ให้ยา บ่แม่นว่าซุมเองแกล้งซุมโตนะเฮ้ย อันนี้นะ ซุมเองบ่เป็นอะหลี <laughs> ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ย
บ่ ของข่อยนี่มันพอดีลงคักกระดอก มันบ่ได้เปลืองอย่างนี้ มันพอดีลงห้องเลย
ลงห้องยังคือ
ไอ้จ่อยเอ้ย โตกะ
กวาดเลยกวาดไปเฮ็ดให้มันลาย น่าโนดา
อันยังอันอาหารผัดจ่งไว้เคยละ ยังหนึ่งร่อง สองร่อง สามร่อง สี่ร่อง
เออ ใช่เลยว่ะ
ต้นแล้ว ข่อยบ่ได้ท่า ข่อยเป็นคนหยอก
หยอดเขา
แน่ หมดโควต้าเลย น่ะ มันบอกงามกระโดดสิมาได้ถูก
งอกหมอลำแล้วบาดนี้ เฮาเมื่อแล้วบาดนี้
ชุดๆ พี่น้องก็จังสิ ฝีมือนี่โอ้ บ่ธรรมดา
มันยังออกตี้มันสิมานั่งโค้งอีกแล้ว
สิ ตาหมดเลยได้นี่
เบิดอีกแหละ
ช่องอีก ช่องอีก
ส่งอีกน้องดำว่ะ
ไม่ดูดันแท้ดัง
ส่งมันเมื่อเถื่อส่งเลย
โควต้าเบิดเลย น่ะเลิกคุณเขา
เอา เอา
โคตรโหด
ใช่ดอกยังบ่หลายปานใด
หาครับ สีชมพูนี่
นั่นเด้อ แคม
โอเค หมดแล้วพี่น้อง เมือก่อน
ไป
เดี๋ยวคันบ่แล้วเฮาสิมาซอยเพิ่นใหม่เนาะ ตอนนี้ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เมือหลายโง่ก่อน เดี๋ยวอันเพิ่นสิตาเขียว <laughs> พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สบายดี
มาล่าให้เลยพี่น้องเอ้ย เอาก็สิเมือนำหลัง เมือก่อนโลด
เมือก่อนแล้ว
เอ้ย ได้ลองแล้วบาดนี้
ได้ลองแล้วน้องดำว่ะ
ดำมา
ก้อยใหม่ตีดำมันจังลง
ไม่ได้
พี่น้องเอ้ย
สารวี
มาซอยนางเฮาก็ขึ้นมาแต่เฮิงเติบแล้วแหละ การห้องทั้งลุ่มนะก็สิแล้วแหละแล้วไปซองห้องเลย คันเห็ดอาลีมันก็บ่เฮิงดอกเฮ้ย โตน่ะเห็ดเหลนเฮ้ยเตียงว่ะ
สี่แผ่นยังบ่ออกมา เอามาชาติตอนหลังมาได้เป็นชิ้นเลย
นั่นโตได้ยินบ่เฮ้ยน้องดำเว้านะ
บ่ดูดาบ่ดูพี่น้องน้องดาว่า แต่ฮักขึ้นมาได้ฮักได้สามล่องสี่ล่อง
โอ้มา
เฮาก็สิเมื่อปลาซอจอยแล้วพี่น้องคันบ่แล้วจังโทรลงไปใหม่เด้อเฮ้ย
เออ
เตียงสีเมื่อเตียงสีไปเวียกก่อน
เออ
ถ้านางบ่แล้วจังสิมาซอยนางใหม่
มาน่ะเวียกมาแต่วันที่ 1เวียก
เวียกเจ้าวันที่ 1น่ะไปโรงเรียนบ่ หรือไปไส
ไปใช่
เอา
หักเวียกเฮา
เอา มาสร้างว่าแท้บัดนี้
จักไปใช่
เอา
จักสิไปใช่เด้อ
เอา
โอ้
เอา
บ่วันที่ 1กับวันที่ 8
เอา
สองมื้อสองวัน
เอา
แก
ไปขอเมียบ่เฮ้ย โตอย่าลืมบอกเต้งนั่นโตไปขอเมียน่ะ
บ่มีการโต
อยู่นำรถบ่ ลาเลยพี่น้องพบกันคลิปหน้าสบายดี เฮ้ยเฮ้ยจอยฝากซ่องให้เองหน่อยไหมเฮ้ย
นะฝากช่องน้องแคทด้วยนะเด้อครับติดตามน้องแคทนะ
ติดตามให้แน่เด้อ
ตามน้องแคท